ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ 30 ตุลาคม 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ คนที่เกิดในวันพฤหัสวันนี้นะคะ การเงินคล่องมือนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง คุณคิดเรื่องการเดินทาง ระวังได้ยินข่าวคนเจ็บคนจาก หรือมีโอกาสได้ไปงานขาวดำนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องกังวลใจคิดมากคิดเยอะนะคะ หลายหลายคนกำลังคิดอยากจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือไปไหว้พญานาคนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศ ช่วงนี้การเงินคล่องมือหลาย ๆ คนกำลังหมุนเงินนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงนี้อาจจะนอนไม่ค่อยหลับ มีเรื่องกังวลใจคิดหนักคิดมาก นอนไม่ค่อยหลับพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอเหนื่อยกับอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะคิดมากคิดเยอะนะคะ นิดหนึ่งนะคะ การเดินทางค่อนข้างดีหลาย ๆ คนกำลังคิดที่จะทำงานออนไลน์นะคะ อยากทำงานอยากทำธุรกิจ อยากลงทุนเกี่ยวกับโลกออนไลน์นะคะ หรือไม่ในช่วงนี้อาจจะมีคนแอบส่องแอบดูคุณอยู่ หรือคุณกำลังแอบส่องใครอยู่นะคะ การเงินมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ การเงินคล่องมือนะคะ การงานค่อนข้างดีนะคะ โดยเฉพาะงานออนไลน์ไปได้ดีไปได้สวย สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถและเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ 2 ตัวหลังของคุณ และก็อายุของคนตายที่คุณได้ยินได้ฟังมาให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือ สีส้ม สีดำนะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชคเลขหน้าไพ่ของคุณ 2 2 3 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ